ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Tida คันนี้เป็นปี 2009 ครับ รถเป็นปี 2008 แต่จด 2009 ครับ เกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำรถขับดี หน้าหลังเดิมภาษีปี 66 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับรถอยู่แถวหลังโลตัสศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ